One News ตรงไปตรงมา
โดยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทุกๆปีในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ประชาชนทั่วทั้งประเทศจะออกมาเฉลิมฉลองทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าตามประเพณีนะครับหลังจากนั้นในช่วงสายๆก็จะออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันเพื่อความสนุกสนานนะครับ ของบรรยากาศสงกรานต์นะฮะทำให้ประเพณีนี้โด่งดังไปทั่วโลกเราจะไปติดตามเรื่องของประเพณีสงกรานต์กับคุณฟาริดาโยธาสมุทรครับ
นับเป็นเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลกสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่บรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศจะต้องแห่แหนกันมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ของไทย เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกลุ่มนี้นี่คือสงกรานต์แรกของพวกเขาเขาตั้งใจที่จะเดินทางมาประเทศไทยช่วงหน้าร้อนแบบนี้เพื่อให้ตรงกับเทศกาลและนอกจากความสนุกสนานแล้วพวกเขายังได้พบกับน้ำใจไมตรีของคนไทยที่ได้พบเจอระหว่างทาง
I'm from we are from Vietnam. Yeah, this is the first time. Yeah, very very fun and very cold. Here they show, they shoot the cold weather. Yeah, very nice, very fun. But Thai people very kindly. Yeah.
รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่ติดใจบรรยากาศสงกรานต์กลับมาร่วมเล่นน้ำกับคนไทยเป็นครั้งที่สองแล้วพร้อมเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกห้ามพลาดเทศกาลรื่นเริงนี้ของไทย
It, yeah, it's more than I thought. Really, yeah. I'm really having a good time in here, Thailand. You have to visit here Songkran Festival whenever you want and before you die. Thank you.
ด้านนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสาวกลุ่มนี้ยังแนะนำให้ผู้หญิงที่มาเล่นน้ำระมัดระวังตัวเองแต่งตัวให้มิดชิดเพื่อป้องกันการโดนลวนลาม เพื่อให้บรรยากาศการท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์เป็นไปอย่างปลอดภัยและได้รับความนิยมจากทั้งคนไทยและต่างชาติต่อไป ฟาริดาโยธาสมุทรรายงาน
One News ตรงไปตรงมา